สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอรำที่เคารพรักทุกท่านพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้เฮามาพบพ้อมาเว้ามาจาข่าวสารในแวดวงของหมอร้องหมอลำไปฮอดใสมาจังไดต่อจังไดแล้วพี่น้อง
ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเยี่ยมยาม
อืม
ทางโตเกียวมิวสิกพี่น้อง
ห้วยค่ายผู้ใดคือคุณคุณเหรอ
อ่าโตเกียวมิวสิกโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละเป็น้จังใดมื้อเช้าเพิ่นปล่อยเพลงออกมาสุด
โอ เอาปล่อยเพลงที
ปล่อยเพลงออกมา
โอ
คือ้ว่าสุดยอดอีหลีสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ
ได้ยินแต่แต่ละว่าแล้วเกิดเป็นประเด็นดามงดามา
โอ
เอ้อ
ยสุด
ปล่อยเพลงเลย
คือว่าบ่มีเวลาบ่มีเวลาเสียใจโดนสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าจังสันเดินหน้าต่อ
อืม เดินหน้า สู้อย่างเดียว
เดินหน้าต่อสู้อย่างเดียว
แมนแล้วพี่น้อง
เป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วก่อนหน้านี้หนักหน่วงมากหลายๆเรื่องหลายๆเล่า
โอ้โหสุดยอด ก็ยังผ่านมาได้
สำหรับก็ยังผ่านมาได้เนาะพี่น้องเนาะ
ภาษาเรื่องซ้ำนี่มันยังสิผ่านบ่ได้เนาะ
อืม แต่ว่าคำว่าภาษาเรื่องซ้ำนี้ของเอ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของอีกหลายๆคนแต่
อืม โอ้ยก็ไม่ค่อยปางตายหมดแล้ว
แต่ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกมีการปล่อยเพลงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สามโมงเช้าเก้านาฬิกา
ค่ะ
เลิกดีพี่น้อง
เลิกดีเป็นจังใดฮักแนเด้อจ้าฮักแนเด้อจ้า
อืม อืม เป็นผลงานเพลงใหม่ของน้องเพลงพิมพ์ลดา
บ่ได้ แมนค่ะบ่ได้บอกผู้ใดแต่ว่าเป็นสื่อผลงานเพลงพี่น้อง
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ปล่อยออกมาได้เก้าชั่วโมงพอไง
อืม
ติดเก้ามาแรงตอนนี้อยู่ที่เก้ามาแรงถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง
โอ้โห อืม
ยอดการรับชมตอนนี้เกือบอ่าหนึ่งแสนครั้งแล้ว
อืม
ว่าสันเถาะพ่อใหญ่
อืม
เพลงหักแน่เด้อจ้าศิลปินก็คือน้องเพลงพิมพ์ลดานี่แหละพี่น้องสังกัดกับโตเกียวมิวสิกคำร้องทำนองอาจารย์ตั้มนครินทร์เรียบเรียงกับอาจารย์อันมาหลง
อืม
อำนวยการผลิตโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม
เป็นจังใด
อืม
ซึ่งก้อนหน้านี้เนาะหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดเล่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ในหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเพิ่นพี่น้องให้คือจังว่าให้ศิลปินสังกัดโตเกียวมิวสิกมั่นใจให้ลูกให้เต้ามั่นใจพอสิปั่นต่อพอสิเดินหน้าต่อพอสิสู่ต่อเพื่อลูกๆทุกคน
อืม แมน
ลูกๆทุกคนบ่ต้องเป็นห่วง
อืมบ่ได้ทิมไปใส่
ถือว่า บ่ได้ถิ่มไปไส
ถึงแม้จะยุติบทบาท นั่นคือยุติบทบาท
ค่ะ
ส่วนในของวง
ค่ะ
ฟินแลนด์มาจังสันซะแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
แต่ว่าค่ายเพลงยังอยู่เหมือนเดิม อืม นี่แหละพี่น้องที่จริงแล้ว หลายๆคนบอกว่าปกติเพลงของน้องเพลงพิมพ์ลดา
ค่ะ
คือจังหอยใจบั้งไฟแสน
ค่ะ
อ่า แล้วก็เพลงไหนอีกที่ออกกับพี่จินตลานั่นปล่อยออกมาเพิ่นไว้กันว่ายอดวิวบ่ธรรมดา
ค่ะ
อ่า แต่ว่าเพลงนี้เป็นอย่างคือจังยอดวิวมันบ่ใครขึ้น รู้ไหมเพราะอะไร
อืม
เพราะว่ากระแสข่าว
ค่ะ
ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองกรบกระแสเพลง บางคนบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่า
ปล่อยเพลงมือนี้
มื้อนี้ โตเกียวมิวสิกปล่อยเพลง พี่น้อง
อืม
บ่มีผู้ใดฮู้แล้วเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเพลงอ่าแบบ ประมาณว่าสดสดใสใส
ค่ะ
สดใสเต้นเต้นโจโจอ่าซึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำนี่กะ บนเวทีแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
เพลงนี้ว่ากันว่า ถ่ายทำอัดเสียงไว้ตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่อง
อืม
อ่าพ่อปล่อยเพลงออกมากะ นี่แหละพี่น้อง
พอตั้งแต่หลายๆคนได้ฟังเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะและเชื่อว่าหลายๆคนน้ำตาไหลพ่อใหญ่เพราะว่าอีหยังเพราะว่าในเนื้อเพลงนี้มีการเว้าฮอดถึงอ่าแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ
อืม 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 อืม
หลายๆคนก็เออจั่งใดล่ะพ่อใหญ่
อืม
คือจั่งว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จั่งซี้แหม
แต่มันแปลกบองนี้บัดนี้
แนวใด
ฮะ
แนวใด
ปล่อยเพลงแมันบ่
ค่ะ
ปกติคอมเมนต์กับสิคอมเมนต์เรื่องเพลงนี่
ค่ะ
อ่ะเพลงเพราะมาก ดนตรีสุดยอด
อืม
เออ น้องสดใสมากค่ะ ชุดสวยอย่างนั้นสิ แต่เพลงนี้ไม่ใช่
เป็นแนวใด
เพลงนี้ไม่ใช่
ค่ะ
คอมเมนต์ส่งกำลังใจ
อืม
ส่งกำลังใจผู้นำทีมงานโตเกียวมิวสิก อืม
อ๋อ ค่ะ
บอเสือลองเข้าไปอ่านเบิ้งคอมเมนต์
อืม
แมนอันเดียวกันเบิดอ่อนซ่อนอ้อยต้อยพี่น้อง
แม่นบ่พ่อใหญ่
เออ
อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวพ่อใหญ่เลาสิตั๋วเนาะพี่น้อง
อืม ตัวบ่เป็นพญายคนซื่อสัตย์ก็อย่างนี้ตัว
ตั๋วบ่เป็นแม่นบ่
อืม เห็นบ่เป็นจังได
อ่า เรียกว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะผู้นำโตเกียวมิวสิกนี่ล่ะเพิ่นเห็นคอมเมนต์เพิ่นก็สิมีกำลังใจในการสร้างสรรค์ในการเอ่อเดินหน้าต่อนั่นล่ะพี่น้อง
อืม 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 อืม
บางคนก็บอกว่าช่วยกันสนับสนุนค่ะ อืม
อืม นี่คอมเมนต์นี่เลยพี่น้อง ถ้ายังมีกำลังใจ
มี ค่ะ
เริ่มสร้างใหม่ได้เสมอ เห็นบ่เออ
อืม ช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องเพลงและโตเกียวมิวสิกกันเยอะๆนะครับเพิ่นว่า
เห็นบ่
สนับสนุนน้องบิ๊กให้กำลังใจ
อ่า
บางคนก็บอกว่าสนับสนุนและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ อีกหนึ่งผลงานคุณภาพจากค่ายโตเกียวมิวสิกเป็นกำลังใจให้น้องเพลง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และศิลปินทุกคนในค่ายเด้อเพิ่นว่า
เห็นบ่คัน เออ
ซอยเซียเด้อจ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายๆคนมีตั้งแต่ว่าช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นความอบอุ่น
อืม
แล้วเป็นจังใดเขาไปส่องทางทางด้านของแพรวพราวแสงทองพี่น้องล่าสุดมีการเคลื่อนไหวคือกัน
อืม
เพิ่นได้ออกมาโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา เพลงใหม่น้องเพลงเพิ่นว่าเพราะมาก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 ค่ะอ่าเพลงพิมพ์ลดาเพิ่นว่าอืม
อืม อืม อืมก็ยังก็ยังอ่าเข้ามาโพสต์เพลงให้ลูกให้เต้าอยู่
ค่ะ
สำหรับแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
แล้วโพสต์ล่าสุดพี่น้อง
ค่ะ
น่าสนใจ
แนวใด
หลายๆคนจับตา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ว่าสิมีอหย่างเปลี่ยนแปลงบอ
ค่ะ
แพรวพราวได้โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
จะไปกอดคนที่เรารักเพื่อเติมพลังให้หัวใจพี่น้อง
อืม ค่ะ
ซึ่งก้อนหน้านี้เนาะก่อนที่สิผู้ใหญ่บ้านสิออกมาประกาศชัดเจนถึงจุดยืน หลายๆคนก็บอกว่า อีกมือสองมือเดี๋ยวทางแพรวพราวก็สิกลับมาแล้ว
อืม ค่ะ
ก็น่าสิมีการพูดคุยกัน
อืม
ก็อาจสิประสานใจกันขึ้นได้อยู่
แต่เบิ่งอ่า
อืม
แต่เบิ่งจากคอมเมนต์พ่อใหญ่
อืม
คือจั่งที่เพิ่นโพสต์จะไปกอดคนที่เรารักเพื่อเติมพลังให้หัวใจเนาะ หลายคนก็ว่า อ่า คือจั่งนี่ว่าดีใจเด้ครับบาดนี้จั่งซี้แหม
อืม
หลายคนต้องการสิ่งนี้ล่ะ ทุกอย่างคือบทเรียนน้องสาว ขอให้เลือกครอบครัวนะคะ คุณแม่คนเก่งจั่งซี้แหม
อืม
บางคนก็บอกว่าคนสองคนคุยกัน อยู่ด้วยกันมานาน อ่า คนนอกคนอื่นบ่ได้รู้เท่าพี่แพรวกับบิ๊ก เหตุการณ์และสาเหตุจริงๆก็มีแค่สองคนที่รู้ดี อิหยังที่เฮ็ดแล้วมีความสุข จุดไหนที่ทำแล้วเราพอใจต่างฝ่ายต่างตัดสิน ไม่มีใคร perfect ทุกอย่างเพิ่นว่า
อืม
ในฐานะที่หนูเผือกข้าวของเจ้าสองคนจนบ่ได้นอนบ่มีไผผิดไผถูกค่ะ มันเป็นเหตุผลของเจ้าสองคนส่งกำลังใจทั้งสองคนค่ะ ลูกก็ยังเป็นลูกที่น่ารักของพ่อกับแม่เหมือนเดิม
อืม
เอฟ ซี นาริตะค่ะ ตัวน้อยเอง
อืม
อ่าตัวหนูเองก็เคยผ่านมาค่ะ เรื่องเล่าประมาณนี้ เวลาจะช่วยให้เราดีขึ้นค่ะ
อืม
สู้ๆนะคะอ่าหลายคนก็เลยตีประเด็นไปว่าที่แพรวพราวโพสต์เนาะหมายถึงผู้ใดจะไปกอดคนที่เรารักนั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่ทางด้านของแพรวพราวแสงทองเพิ่นมีการออกมาโพสต์จังซี่เนาะอ่าก็คือจังว่า
อืม
เอฟ ซี ส่วนส่วนหนึ่งก็คืออยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันคือเก่าแต่เมื่อ ยี่สิบสอง นาทีพี่น้องทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าทิติวุฒิวารุณนี่ล่ะเพิ่นก็ได้มีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นหลังจากที่แพรวพราวมีการโพสต์โพสต์นี้ออกมาแล้ว
อืม
เพิ่นว่าจังใดอย่าเชื่อในกระแสมั่วๆเพิ่นว่าเพิ่นว่าผมตัดสินใจทุกอย่างแล้วอย่างมั่นใจ สื่ออย่าปั่นและผมไตร่ตรองเป็นอย่างดี ผมเดินหน้าคือเดินหน้านะครับ
โอ
อ่ะ
้
ก็ถือว่าหลายๆคนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ว่าชัดเจนจังซี่แหมพ่อใหญ่
หลายๆคนคิดว่าแพรวพราวจะกลับไปกอดคนที่เรารัก
ค่ะ หมายถึงใคร
ผู้ใหญ่บ้านไหม
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยออกมาตอบชัดเจน
ค่ะ
ว่าบ่แม่นข่อย เออแต่น่าจะเป็นลูกทั้งสองคน
อืม อืม
หรือว่าคุณพ่อการจังสี่บอ
ค่ะ
อ่าน้องพี่น้องชัดเจน
ค่ะ
ก็คืออาซิมีอ่าบางคนไปปั้นนั่นแหละกับประมาณว่าแพรวพราวกลับมากอดผู้ใหญ่บ้านแล้วอีหยังประมาณนี้
อืม
แต่มันไม่ใช่
อา ค่ะ
เออจบคือจบผู้ใหญ่บ้านพูดชัดเจน เอาแล้วก็เด็ดขาด เอาพี่น้อง ติดตามกันต่อ สิว่าจังไดดอก อืมนั่นล่ะเพลงก็คือเพลงพี่น้องมวนกะฝากไปอ่าเบิ่งไปเชียร์ไปแช่ได้เด้อสำหรับเพลงใหม่ของน้องเพลงพิมรดาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้จากล่าล่าจากพี่น้องไปแต่เพียงสำนี้แล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ